วันนี้เป็นวันพระ สิบห้าค่ำเดือนสิบ เรียกว่าเป็นวันบุญเข้าสาก ตามประเพณีของพวกเราชาว ไทยทั่วไป วันนี้เป็นวันแรก ที่ วัดป่าบ้านตาดเราประกาศเปิดประตูวัดเปิดวัด หลังจากนี้ไปแล้วคณะสงฆ์เราก็จะได้ออกบิณฑบาต ในหมู่บ้านแล้ว วันนี้เป็นวันแรกที่ประกาศเปิดประตูวัดปุ๊บ เหมือนกับ คนหมดเมืองอุดรมารวมอยู่วัดป่าบ้านตาดแห่งเดียว แน่นตึ๊บ อันนี้ก็แสดงถึงลักษณะของ พวกเราทั้งหลายเป็นผู้หนักแน่นมั่นคงอยู่ในบุญ พอมีโอกาสที่จะสร้างบุญแล้ว ก็ไม่มีท่านใดที่จะปล่อยโอกาสนั้นให้หลุดมือไป เพราะโอกาสในการสร้างบุญ แม้จะมีอยู่ทั่วไปก็ตามแต่เราก็ต้องอาศัย ชีวิตอาศัยสุขภาพร่างกายของเราเป็นส่วนประกอบ ในการสร้างบุญทั้งหลายเหล่านั้น แต่ชีวิตมันเป็นของรักษาได้โดยยาก สุขภาพเป็นของรักษาโดยได้ยาก บุคคลอีกมากมายไก่กองที่เขาล้มหายตายจากไปก่อน ที่เขาจะมีโอกาสในการสร้างบุญก็มากมายไก่กอง หรือถึงแม้ไม่ล้มหายตายจากไปแต่เมื่อสุขภาพร่างกายทรุดโทรมเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ไม่มีโอกาสที่จะไปสร้างบุญอีกเช่นกัน แต่พวกเรามีความสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกประการสามารถรักษาชีวิตซึ่งรักษาได้โดยยาก มาถึงปัจจุบันนี้ แล้วก็สามารถรักษาสุขภาพร่างกายของเรามาถึง ปัจจุบันนี้อีกเช่นกัน เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้ที่เรามีโอกาสเรียกว่ายกเอาคำว่าปัจจุบันปัจจุบันเข้ามา ใช้ในชีวิตของเราเองเสมอ ว่าปัจจุบันเราจะสร้างชีวิตของเราให้มีคุณค่าเราจะทำสิ่งที่มีคุณค่า มีแก่นสารสาระ เพราะชีวิตที่มีคุณค่าได้อย่างแท้จริงก็เพราะการกระทำของแต่ละท่านแต่ละคน การกระทำสิ่งใดที่เป็นประโยชน์ เป็นแก่นสารสาระต่อเราเองและต่อบุคคลผู้อื่นอันนั้นแหละเป็นเครื่องชี้ถึงคุณค่าของบุคคลผู้นั้น เพราะนั้นชีวิตของพวกเรานั้น สิ่งที่เราจะได้ อย่างถาวรที่สุดในชีวิตของเรานับตั้งแต่เราเกิดมา จนกระทั่งถึงวันสุดท้ายปลายแดงของชีวิตนั้น ก็มีแต่บุญกับบาปเท่านั้นเอง ที่เป็นเอ่อเป็นสมบัติที่ถาวรอย่างแท้จริง เพราะในขณะที่เราอุบัติเกิดขึ้นมาบนโลกนี้สิ่งที่เราสร้าง จะมากมายไก่กองขนาดไหนก็ตามที่มันเป็นวัตถุเป็นบุคคลต่างๆทั้งหลาย อันนั้นก็ล้วนแต่เป็นของชั่วคราวไม่เป็นที่พึ่งของเราได้อย่างถาวร เป็นที่พึ่งเกี่ยวเนื่องกันเท่าที่เรายังมีลมหายใจเข้าออกหล่อเลี้ยงไว้เท่านั้น พอหมดลมหายใจเข้าออกแล้วทุกสิ่งทุกประการก็หมดความหมายซึ่งกันและกัน คนอื่นเขาก็รับเป็นภาระของเขาต่อไป แต่สิ่งที่จะเป็นที่พึ่งของเราได้อย่างแท้จริงตลอดอนันตกาลนั้น ก็มีบุญกับบาปเท่านั้นเอง ถ้าเรามีบุญเป็นที่พึ่งบุญนั้นก็จะหนุนส่งเราไปสู่ สถานที่ดีคติที่งาม แม้ดำเนินชีวิตอยู่ในปัจจุบันก็จะมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้ามั่นคงในการดำเนินชีวิต แต่ถ้าสร้างสมบาปไว้บาปนั้นก็จะกดทวงชีวิตให้ของเราให้ตกต่ำลงไป แม้เปลี่ยนภพชาติก็เป็นทุกขติโลกนรกไปเป็นต้น แม้การดำเนินชีวิตก็มีแต่ความทุกข์ยากอดจนจมลงไปในทางต่ำเท่านั้นเอง เพราะนั้นตราบใดก็ตามที่ จิตใจดวงนี้ยังมี ยางหรือมีเชื้อของการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ เรายังจะต้องท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ ไปตามอำนาจของกรรมที่เราได้กระทำฝังรากลึกอยู่ภายในจิตในใจของเรา กรรมตัวนั้นแหละจะเป็นตัวนำพาจิตใจของเราไปสู่สถานที่ต่างๆตามอำนาจแห่งกรรมนั้น ถ้ากรรมดีมันก็นำพาจิตใจดวงนี้แหละ ไปอุบัติเกิดณสถานที่ดีเป็นสุคติ ถ้ากรรมไม่ดีคือกรรมบาปมันก็นำพาจิตใจดวงนี้แหละไปตกต่ำสู่ทุคติ เราจะปฏิเสธกรรมไม่ได้เลยถ้าเราทำในส่วนใดแล้วกรรมส่วนนั้นแหละจะเป็นผู้คุมเรา เช่นเดียวกับเราอยู่ในอยู่ปัจจุบันนี้ถ้าเราไปทำผิดบทกฎหมายเข้าบ้านเมืองเข้ามา แม้เราไม่อยากติดคุกติดตารางก็ตามแต่ก็มีผู้คุม คุมเราเข้าไปสู่คุกสู่ตารางจนได้นั่นแหละ แต่ถ้าแม้เราไม่ได้ทำผิดตัวบทกฎหมายแม้เราอยากจะเข้าคุกเข้าตาราง กรรมคือผู้คุมเขาก็ไม่อนุญาตให้เราเข้าไป เพราะฉะนั้นบุคคลผู้ที่สร้างบุญไว้ จะไปใฝ่บาปมันก็ไม่ได้ ผู้ที่สร้างบาปไว้จะไปใฝ่บุญก็ไม่ได้ มันอยู่ที่การกระทำหรือการสั่งสมของบุคคลผู้นั้นที่จะเป็นผู้นำพาไป เราสร้างบาปบาปก็นำพาเราไปเราสร้างบุญบุญก็นำพาเราไป เพราะฉะนั้นถ้าพวกเราท่านทั้งหลาย ได้เชื่อมั่นในหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้อย่างสมบูรณ์ยิ่งนั้น พระพุทธเจ้าได้ชี้ ถึงความถูกต้องไม่มีสิ่งใดที่จะถูกต้องแม่นยำได้ก็เท่ากับสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ชี้ พระพุทธเจ้าได้ชี้บอกว่านรกมีสวรรค์มี เราจะเชื่อหรือไม่เชื่อคำว่านรกมีหรือสวรรค์ไม่มีก็ตาม แต่ก็ไม่เป็นเหตุให้ไปลบล้างความจริงนั้นความจริงนรกมีเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามนรกนั้นก็คงมีอยู่ตลอดอนันตกาล บุญมีสวรรค์มี แม้เราไม่เชื่อหรือเราจะเชื่อก็ตาม ก็ไม่เป็นเหตุให้ลบล้างได้บุญมีบุญมีสวรรค์มีมันก็คงยังมีอยู่อย่างนั้นตลอดอนันตกาลอีกเช่นกัน เพราะนั้นพวกเราเป็นชาวพุทธพวกเราบุคบุคคลที่เราควรจะเชื่อเหนือยิ่งกว่าสิ่งใดๆในโลกนี้ก็คือเชื่อพระพุทธเจ้านั่นเอง เมื่อเราเชื่อพระพุทธเจ้าแล้ว เราก็ควรที่จะน้อมนำเอาหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้นั้นไปไปไปปฏิบัติ ให้เป็นบุคคลผู้ยินดีในบุญเป็นบุคคลที่รังเกียจในบาป ตอนนี้ด้วยความเป็นปุถุชนคนมีกิเลสอย่างเราเราท่านท่านนั้น แม้เราจะใส่ใจในการรังเกียจบาปหรือยินดีในบุญก็ตามแต่กิเลสทั้งหลายที่ฝังรากลึกอยู่ภายในจิตในใจของเรานั้น ก็จะคอยเป็นอุปสรรคขัดขวางในการในการทำดีหรือในการสร้างบุญของเราอยู่เสมอ แล้วก็จะมักจะนำพาเราไปลงไปในทางฝ่ายต่ำคือสร้างบาป ให้ให้เป็นอาหารหล่อเลี้ยงกิเลสขึ้นมาอยู่ตลอดอีกเช่นกัน เพราะนั้นเราผู้เป็นปุถุชนคนมีกิเลสที่ฝังรากลึกอยู่ภายในจิตในใจนั้นแล้ว เราจึงไม่ควรที่จะนอนใจหรือประมาท เพราะความประมาท ในขณะใดถ้าขาดสติเป็นตัวกำกับแล้ว กิเลสก็สามารถที่จะนำพาจูงเราลงไปในทางต่ำทั้งๆที่เรารู้ว่ามัน ต่ำมันบาป แต่เราก็ไม่มีกำลังจิตกำลังใจไม่มีกำลังที่จะต่อต้านกำลังของกิเลสทั้งหลายเหล่านั้น เพราะความประมาทของเรานั่นเอง ถ้าเราไม่ประมาทแล้วเราพากันเรียบเร่งสร้างกำลังขึ้นมาภายในจิตในใจของพวกเรา เพื่อจะมีกำลังต่อต้านกำลังของกิเลสมิให้กิเลสมีความสามารถที่จะฉุดลากเราลงไปในทางต่ำได้การสร้างกำลังให้แก่จิตแก่ใจนั่นก็คือการอบรมจิตอบรมใจของเราเองด้วยการภาวนา เบื้องต้นก็พยายามสร้างความสงบให้เกิดขึ้นมาภายในจิตในใจของเราให้ได้ จิตของเราจะมีความสงบได้มันไม่ใช่ได้ด้วยการปล่อยปละละเลย ถ้าการปล่อยปละละเลยจิตใจแล้วจะให้มันสงบโดยตัวของมันเองนั้นมันย่อมเป็นไปไม่ได้ ถ้ามันเป็นไปได้นั่นมนุษย์ทุกคนในบนโลกนี้ล้วนแต่สงบแล้วทั้งนั้นแหละ แต่นี่มันสงบไม่ได้การจะสงบได้ต้องเกิดขึ้นมาจากการอบรมจิตใจของเราด้วยความมีสติสติตัวนี้แหละที่จะกำกับจิตไว้ ให้ยังเข้าสู่ความสงบได้ การมาฝึกฝนอบรมจิตใจก็คือการโดยยกเอาบทธรรมใดบทธรรมหนึ่งมาให้จิตยึดไว้เช่นเราจะยกเอาคำว่าพุทโธพุทโธพุทโธก็ตาม เราก็ เอาสติใช้สติคือความระมัดระวังรักษากำกับจิตให้อยู่กับพุทโธอย่างแนบสนิทเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันให้ได้ เมื่อเราหมั่นอบรมอยู่บ่อยๆเข้าสติคือความระมัดระวังจะค่อยๆเกิดเป็นความคุ้นเคยแนบสนิท ขึ้นมาภายในจิตในใจของเรา เมื่อตัวสติมีกำลังแนบสนิทอยู่ภายในจิตในใจของเรากำกับจิตให้อยู่กับพุทโธมันก็อยู่ได้อย่างต่อเนื่องไม่ขาดวรรคขาดตอนนั่นเอง พอจิตอยู่กับพุทโธได้อย่างต่อเนื่องไม่ขาดวรรคขาดตอนแล้วอารมณ์เรื่องราวต่างๆจากความนึกคิดปรุงแต่งทั้งหลาย ก็ไม่สามารถมาครอบงำจิตใจของเราหรือไม่สามารถจูงจิตใจของเราให้เล่ร่อนออกไปกับความนึกคิดปรุงแต่งอดีตอนาคตทั้งหลายเหล่านั้น จิตก็อยู่กับพุทโธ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 ได้อย่างต่อเนื่อง เมื่ออยู่อย่างต่อเนื่องจะไม่เนิ่นช้าจิตนั้นจะยังเข้าสู่ความสงบได้อย่างแท้จริง เมื่อจิตยังเข้าสู่ความสงบแล้วนั่นแหละเราจิตดวงนี้แหละจะได้รับการพัก อย่างเต็มอิ่มเต็มที่ เมื่อจิตที่ได้พักอยู่ในความสงบจนเต็มอิ่มเต็มที่ของจิตเองแล้ว จิตที่ถอนออกมาจากความรวมตัวนั้นมาสัมผัสรับทราบถึงธาตุขันธ์ร่างกาย หรือจากความนึกคิดปรุงแต่งทุกสิ่งทุกประการภายนอกได้นั้น จิตนั้นจะมีแต่ความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคง นี่แหละความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงนี่แหละที่เราเรียกว่าสมาธิจะเป็นตัวรักษาจิต ไม่ให้ไม่ให้กำลังไม่ให้กิเลสจะมีกำลังที่จะฉุดลาก จิตใจดวงนี้ไหลลงไปในทางต่ำอีกต่อไป เมื่อจิต เมื่อไม่มีไม่มีกิเลสตัวใดที่จะฉุดลากจิตให้ไหลลงไปในทางต่ำแล้ว จิตนี้ก็สามารถสามารถที่จะใช้ปัญญาเข้ามาคลี่คลายพิจารณาเห็นโทษเห็นภัย ของกิเลสจนกระทั่งละถอนกิเลสทั้งหลาย ให้หลุดสิ้นออกไปจากการครอบงำจิตใจของตนเองได้ อันนี้อะไรจะเป็นความประเสริฐ อย่างแท้จริงของพวกเราท่านทั้งหลาย เพราะเพราะการอบรมจิตอบรมใจของเราให้เป็นธรรมแล้ว ต่อไปนั้นมันจะมีแต่เดินไปบนเส้นทางแห่งคุณงามความดีเดินไปบนเส้นทางแห่งบุญเท่านั้น จะไม่ไหลลงไปในทางต่ำอีกต่อไปเพราะฉะนั้นชีวิตของพวกเราแม้ยังมีการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ก็ตาม เราก็จะเวียนว่ายตายเกิดไปสู่ภพที่ดีคติที่งามตลอดไปจนกระทั่งสามารถไปถึงจุดหมายปลายทาง คือความพ้นทุกข์หรือถึงซึ่งความบริสุทธิ์ของจิตดวงนี้ ดังเช่นพระพุทธเจ้าได้ถึงแล้ว พระสงฆ์สาวกอรหันต์ได้ถึงแล้ว เพราะนั้นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแต่ขึ้นอยู่กับการเห็นคุณค่าของบุญของพวกเรานั่นเอง ดังเช่นในวันนี้ที่พวกเราได้พากันหลั่งไหลเข้ามาสู่วัด ด้วยด้วยมีโอกาสที่วัดได้เปิดประตูแล้ว เราจึงได้พากันหลั่งไหลเข้ามาเพื่อการสั่งสมบุญไว้ อันนี้แหละจะเป็นมงคลในชีวิตของพวกเราได้อย่างแท้จริง ดังในมงคลสูตรสามที่แปดประการที่ท่านได้ทรงกล่าวไว้ว่าบุพเบกตะบุญญตา เอตัมมังคลุมุตตมังการได้สั่งสมบุญไว้นั้นเป็นมงคลอันสูงสุด เมื่อพวกเราได้สั่งสมมงคลขึ้นมาสู่ชีวิตของพวกเราแล้ว มงคลนี้แหละจะนำพาชีวิตของพวกเราไปสู่ความสุขความเจริญได้อย่างแท้จริง ก็ขอให้พวกเราทุกท่านทุกคนพากันเป็นบุคคลผู้หนักแน่นมั่นคงอยู่ในบุญเสมอ และยินดีพอใจในการสั่งสมบุญยินดีพอใจในการแสวงหา บุญไว้ เข้ามาสู่จิตสู่ใจของตนเองอยู่เป็นเนืองนิด แล้วชีวิตของพวกเราทุกท่านทุกคนก็จะประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนจนถึงที่สุดแห่งความพ้นทุกข์ได้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเนอะ ตั้งใจรับพรนะตั้งใจนุรับพรอย่าอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา โย วิวัจจันตุสัมภโล สตุมันเตภวัตวันตรายโย สุขี ขายโยโก ภาวะอภิวันทนาเส ริสนิต วุ ทายปัจจายโน จ ตาร ไม่วันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังสัพพพุทธา นุภาเวนะสัพพธัมมา สัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนัง มรัตนังสังฆรัตนังเตนังรัตนานัง นุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมัก ทานุภาเวนะปิตกาสยานุภาเว นะสาวกานุภาเวนะสาเพเต โร คาสา เตพยาสาเพ เตอัน ปัทวาสาเพเตทุนนิมิตาสาเพเต อวมังคลา สันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏ ยสวัฏโกภลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏ โหนตุสาพทาทุขโลขพยาเวลาโสกา ปัทวายอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสา ทิทนังราพังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอา โนจะโพคังโวทิจะยาสวาสตวาสาจะอายุจะชีพ ติภวันโตเตภวตุสัพพบังคารังรักขัน ตาสาพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิ โดเตภวตุสัพพบังคารังราคันตุสัพพเทวตา ปธรรมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต สัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเว นัสทาโสทิ ภาวันตุเต อ้าวจัดอาหารทานกันเด้อจัดอาหารทานกัน